วัวมันถูกอ่ะมันก็เลยไม่มีตัวที่จะขาย แต่ถ้าลองวัวราคามันแพงนี่ ผมมีตัวขายทุกตัวแหละ ทุกวันนี้ลงคลิปก็มีคนถามอยู่เรื่อยๆ ถามว่าขายไหม ตัวนั้นขายไหม ตัวนี้แบ่งไหม คือราคาถูกบอกตรงๆเลยบอกแบบไม่อาย ราคาถูกไม่มีตัวขาย แต่ถ้า ให้ราคาดีผมขาย มันเป็นแบบนี้แหละชีวิตคนเลี้ยงวัวโลกสวยไม่ได้หรอก ถามว่า เลี้ยงไปอีกกี่ปีจะจะไม่ไหวอะ ถ้าเลี้ยงแบบ ห้าหก ปีแบบไม่ขายเลยผมว่าผมไหว ถึงวันนั้นผมว่าผมมีแม่วัวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แม่ เป็นอาชีพหลัก เป็นอาชีพหลักได้เลยนะ แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันนะ วางเป้าหมายไม่เหมือนกัน การใช้ชีวิต การใช้เงินใช้ทอง แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน เราเอาคนอื่นเป็นแนวทางได้นิดๆหน่อยๆนะ แต่สำหรับผมแล้วผมก็สู้นะ อาชีพที่ผมรักที่ผมชอบ เพราะว่าพ่อก็มี บ้าน ให้ลูกให้เต้าอยู่ก็ก็เพราะวัวเนี่ยแหละ นะ ไม่ต้องไปหาตัวอย่างที่อื่นไกลๆเลย พ่อทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว นะครับ เหลือแค่ว่าเราจะสู้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ